สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการอะไรก็ไม่รู้นะครับไร้สาระสุดๆนะฮะเนื่องในเทศกาลสงกรานต์นะครับ วันนี้เราจะมา เล่น Prophunt
เอ
ผมมือหน่อย แล้วพวกคุณเป็นใครบ้างครับแนะนำตัวหน่อยครับ จุดๆทำไมเงียบอย่างนั้นล่ะครับ แนะนำตัวสิครับ
แนะนำตัว
แนะนำตัวสิเฮ้ย แนะนำตัวจะขุดทำไมเล่า แนะนำตัวก่อน
เอาไม่บอก
เบนโอเคผมแนะนำให้แล้วกัน คนนี้ชื่อเบนนะครับไอคนนี้ชื่อผมไม่รู้ชื่อเขาจริงๆก็เลยเรียกบังกี้ไปแล้วกัน
จำ
ผมจะเรียกคุณว่ากี้แล้วกันนะโอเคเป็นกีกี้ในยาทูบ
ก็ถูกอ่ะ
ผมจะเรียกคุณว่ากี้แล้วกันนะครับ
เฮ้ยทำไมตีไม่ได้นายอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ยีทีหรือเปล่า
เปล่า survival เดี๋ยวมาดูในคลิปได้เลย survival ชัดๆโอเคฮะก็วันนี้ Prophunt ของเรานี่จะมี กติกาพิเศษอย่างหนึ่งนะครับคือก่อนที่จะเริ่มเล่นเนี่ยพวกเราได้ไปวางกับดักสำหรับฆ่าฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะมาแล้ว หรือไม่ก็ถ้าเกิดจะติดกับตัวเองระเบิดตายไปเองก็แล้วแต่นะครับ
ของเราเป็นของขวัญนะเว้ย
โอเคครับ โอเคฮะเดี๋ยวณจุดๆนี้เราก็มาเริ่ม เล่นกันเลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมพิมพ์ ph start นะครับ
เออ
อ้าว
นั่นไงมีคนหา
กรรม
อู้
ผมไม่ได้จอย เกม stop ก่อน stop ก่อน stop ก่อน พลาด <laughs> ph stop มานี่มานี่มานี่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปเล่นกันมายังเนี่ย ph host 1โอเคกด ph join กันครับ
โอเค
โอเคครับ มี player 2เองอีกคนหนึ่งโอเค เดี๋ยว ph start นะครับ
ก็
ผมเป็นคุณเป็นใครครับคุณใครเป็นคนหาครับ
เป็นคนซ่อนนะ
เป็นคนหาค่ะ
คุณเป็นโอเคครับคุณกี้เป็นคนอะไรนะ
หา
คนหาโอเคเรามีเวลาชั่วโมงหนึ่งนะครับฆ่าอีกฝ่ายให้ได้นะครับเดี๋ยวแปลงร่างเป็นบล็อกก่อนอะไรดีอะไรดีอะไรดี
เอาเร็ว
เอานี่แล้วกัน
นี่ด้วยกันโอเคพอละ
กูไปแล้ว
ๆเขาอะไร
โอ้ยในเมื่อชั่วโมงนึงอย่างนี้ไม่ต้องใบกันแล้วมั้ง
ชั่วโมงหนึ่งไม่ต้องใบ้กันแล้วครับ
เฮ้ยไปสิ ชั่วโมงหนึ่งโหดไปอ่ะ โหดร้ายเกินไป เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ที่กล่องอะไรเนี่ย เฮ้ยใครเอาไปวางเนี่ยไม่เห็นโอ้ไม่ดูละ
ผมย้ายโซนแล้วนะครับ
อยู่โซนไหนกันครับ
ผมไปอยู่โซนนรกแล้วนะครับ
โอ้โซนแต่ละคนนี่แบบ
เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวชิบหายแปลกไม่ได้
ไหนไหนเราต้องถือโอกาสนี้อยู่ไหน
เฮ้ยไม่ใช่โค้ดผิดโค้ดผิดดี
เออ
โอเค
เหมือนเห็นคุณคิม
โอ้เห็นแล้ว
ไปแล้ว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  ตามไหมเนี่ย
ตาม
เฮ้ยดี
เฮ้ยอันนี้ดิ
เดี๋ยวเราต้องหลอกล่อให้มันไปโดนกับดักของตัวเราเองไม่ได้ไอ้ติดใจมันมุม เฮ้ยไม่ได้เดือด โอ้ยโดนปลายา ไปเดียว
ทำไมต้องได้ใช้ธนูวะหูไม่ถนัดเลย
ไปแล้ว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  เฮ้ย ตามอยู่ป่ะวะเนี่ย เอาโหเต็มหน้าเลย
<laughs>
เฮ้ยยังหาเชฟใครไม่เจอเลยเนี่ย
แหมเอาหิมะเข้าไปในโซนนรกไม่ค่อยจะเด่นเลย
โอ้ย อย่าตามอย่าตาม อย่าตามสิอย่าตามนี่มันวิ่งไล่จับหรือมัน Prophunt กันแน่วะเนี่ย
วิ่งไล่จับวิ่งไล่จับ
ไอ้ตับอ้า โอ้ยโดนไฟลวกไฟลวกไม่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  เอ้ยเข้าที่น้ำ โอ้รอดยังวะ รอดยังวะ รอดยัง
เฮ้ยเห็นคิวแล้ว
รอดยังวะ
คุณมาผิดโซนหรือเปล่า
รอดยังวะรอดยังวะ
โอ้ยโอ้ยมาแล้ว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 
แล้วเหรอ รอดยังวะ
ไม่ได้แล้วเลย
ใกล้อ่ะไอไปฝั่งไปโซนนู้นแล้วมองมันอ่ะเขาเรียกว่าไงนะ
ไปลุมตีซีเกอร์ไหม
เออไปปะ
เอาวะเอาวะ
เอามาหนึ่งสองสาม
หาดิ เฮ้ย
ยุย
เห็นแล้ว
วิ่งดิ
กระเด็นกระเด็น เฮ้ยล่อไปในพีระมิด
เดี๋ยว
กูซ่อนละกูซ่อนละซ่อนละ
โอ้ย
เราไม่ได้ใช้อาวุธที่เราถนัด
โอ้
เฮ้ยนี่แค่ดาบทองเองนะเว้ย
วิ่ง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 
ดาบทองดาบทอง
โอ้ยล็อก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 
หลบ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 อยู่ไหนที่หลบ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 
วิ่ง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 
มันเห็นไหมเนี่ย เหลือหลอดอยู่กี่หลอดแล้วครับ
โอ้โหนั่นสิฮะ
เอื้อ
เอื้อตาย
โอ้ เฮ้ยเรายังรอดอยู่เว้ย
เกิดใหม่แล้วเลย
แบบเป็น seeker
โอ้โหลุงนี่หว่า เดี๋ยวหาดาบก่อนหาดาบตัวเองก่อน
เฮ้ย seeker หนึ่ง hider หนึ่งหรือเปล่า
เรายังไม่ได้เข้าเกมเลยนะ บอกมาเกิดใหม่
เฮ้ยมันจะ
อยู่ไหน
โดนแน่ๆโดนแน่
อยู่โซนไหน
ๆอยู่หิมะอยู่หิมะ
หิมะเหรอ
มัน <laughs> ลุ้นมากเลยเนี่ยตอนเนี้ยนะจุดๆเนี้ยมันบอก hider 2อ่ะ
อ้าวเอาหมอ hider หนึ่ง สิ
เรายังไม่ได้เข้าเกมเลย
เอาละ เข้าได้ปะ
อยู่ข้างบนอะ อยู่ข้างบนอะ
ก็คือชนะไปแล้วใช่ปะ
แพ้ดิโดนตีตายถูก
ตายพอดีเลยงั้นละ
อ๋อ โอเค งั้
เรากำลังพวกท่านอยู่
ตาย
นถ้าเบนหาเราถ้าเราฆ่าเบนได้ก็แปลว่าเราชนะถ้าเราฆ่าเบนไม่ได้ก็เราแพ้
เรามองพวกท่านอยู่
ไหนวะ
มองเห็นได้ไงอ่ะ
เอาก็อย่าบอกนะว่าอยู่ข้างบน ไอ้ตรงที่เป็นกระ
แล้วม องเห็นเหรอ
อยู่โซนหิมะใช่ปะลองมองขึ้นมาดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นปะ
อีคน
โอ้เราเห็นท่านแล้ว
อีเบนอยู่ไหนเนี่ย
เป็นอยู่ข้างหลัง
เป็นเบสล็อกปะเนี่ย
เฮ้ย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 
เดินมา
เฮ้ย เฮ้ยตีไม่โดน เออเออ
โอ้
เออโอ้ย เออ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตายโอเคเบนชนะครับ
เดี๋ยวเดินไปก่อน
อ้าว
เอ้า
โอ้ตาย
เดี๋ยวไปแป๊บ
มาเช่
ผมยัง เอาใหม่นะครับเล่นใหม่อีกรอบ PH post โอเค PS ต่อจอยนะครับ
ผิดแล้วละ
จอยยัง
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ เบนจอยยังครับ
แป๊บนึง
เฮ้ย Prophunt ในนี้เลยเหรอ
จอยยังจอยยังจอยแล้วนะครับจอยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผม PS start นะครับ ชื่ออ้าวเป็น
เป็น ซีกอะ
โอ้ ใครเป็นอ๋อเบนหาคนแรกครับ
เดี๋ยว
ผมยังไม่ได้หาเลยเนี่ย หายังไงไว้
กรีด
ตึ๊บ
เดี๋ยว อย่าพึ่งนะอย่ารีบนะอย่ารีบนะเดี๋ยวแปลงร่างไงนะลืมแล้ว
ครับ
ทับดี
ทับดีทับดีดีบอก ผมคงจะต้องหายาแล้วเนี่ย ยาใครเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนบ้าง
เป็นอยู่ไหนวะ
แต่เล่นไปไม่ได้เก็บเยอะแต่เลย เฮ้ยเห็นบล็อกเห็นบล็อกเห็นบล็อก
อืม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 
ไอ
อืมอืมอืม อืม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 
ไอ้อะ
อืม อืมอื
อุ้ยตกไป
ม เฮ้ยลุมซ้ำลุมซ้ำลุมซ้ำ
มาลุมมาลุม
ลุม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 อ้ออ้ออ้อ
ใครติ๊ก
ลุมลุม
เนี่ยหนู
เฮ้ยอีบ้าอีบ้าโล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 
โอ้ไปแล้ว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 
เชื่อยูเดฟ
เฮ้ยเอา
เฮ้ย เห็นบล็อกยัง
เดี๋ยวเหมือนเราได้หาเลย
เห็นบล็อกยังคิดดู
อ้าว ชิบหายเป็นบล็อกแล้วเป็นบล็อกแล้ว เออ เออ
เฮ้ยตกแล้ว บล็อกอยู่
เดี๋ยวสองคนนั้นได้ซ่อนปะ
ไม่ได้ซ่อนเราซ่อนอยู่ แต่ว่า
เฮ้ยเราต้องหาคนเดียวเฮ้ย
โอ้โห ลุมนี่หว่า
คนนี้
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
มืดมืด
โอ้โห คือเล่นชั่วโมงหนึ่งนี่แบบรอเวลาไม่ได้เลยกะฆ่าอย่างเดียว
เฮ้ยมืดอีกแล้ว
อ้ออ้ออ้อแลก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 โอ้
หิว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 
โอ้มานู่นแล้ว มานู่นแล้วมานู่นแล้วไปแล้ว
บล็อกยัง บล็อกยัง
อะ
เห็นบล็อกยัง
ยัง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 
ยังอีกเหรอ
อุ้ยอยู่นู่นอ่ะ อยู่นู่น
ไปแล้ว เอนชานด่าแป๊บ
ใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บ เดี๋ยว enchant
มีเวล
เอามา ฟิง ดาบทอง enchant โอ้ตาย
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
อ้าวเชี่ย
ก็แปลว่าคุณก็แปลว่าตายแล้วมันออกจากเกมให้เลยอ่ะดิ
ใช่ใช่
แต่
เดี๋ยวเราต้องไปเซตแบบให้มันเล่นหลายๆรอบหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวคราวต่อ
แล้วรอบนี้เอาไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวผมขอเล่นก่อน
ไอ้ผีเป็นหนูน้อยตัวนี้เลยนะ ดีไม่ไงใครนอน นอนใครตายไฟเองไฟตาย
อยู่ไหนวะเนี่ย
คุณพร้อมยังครับ เบนจะไปอยู่ฝั่งไปช่วยคนซ่อนก็ได้นะ
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในมันไม่ได้จอยอ่ะ
มาก็อยู่ข้างบนใช่ไหมล่ะก็มองจากข้างบน
อ๋องี้เลยเหรอ
เอางี้เลยช่วยคนซ่อนก็ได้
เรานี่ไปเล่นน้ำเพลินแล้วเนี่ย
หาคนหาก่อนคนหาอยู่ไหนเดี๋ยวเอาธนูเอนชานยิง
คนหาอยู่ข้างใน
คนหายอยู่นี่ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เต็มเลย
พร้อมแล้วอยู่ไหนอยู่โซนไหนอยู่โซนไหน
หาแล้ว
อยู่โซนไหนครับ อยู่โซนไหน
อยู่โซ นที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นบนโลกนี้
ขำอะไรเนี่ยอยู่ไหน อยู่ไหน ขำอะไรเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน
โซนที่ โซนที่เหมาะกับสภาพอากาศ
อยู่ไหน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  โอ้ขำแบบโอ้โห
ไอ้พวกนี้ไง
ถูกรางวัลลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งป่ะเนี่ย
บล็อก
เห็น
บล็อก
คนหายอยู่ไหนอะ
บล็อก คนหาอยู่นี่บล็อกอะไรแปลกๆยิงเลย
เฮ้ยยายแมงมุมหรือเปล่า
อาจจะใช่ ไม่ เบนอยู่ฝ่ายศัตรูเราห้ามเชื่อเบน
<laughs> จะเอา
บล็อกอยู่ไหนบล็อกอยู่ไหนบล็อกอะไร
เป็นเวิร์กจ้ะ เราเล่น
บล็อกอยู่ไหนแปลกๆบล็อกอยู่ไหน
ไป
อยู่แถวๆนี้แน่เลยอะเดินผ่านแถวนี้แล้วขำอะ
ขำมากนะครับ
อยู่แถวนี้แน่เลยอยู่แถวนี้แน่เลย เป็นไฟปะวะ
เฮ้ยเป็นไฟได้เหรอ
เป็นได้โอ้ ไล่ดับทีละอันเลย
ก็ไม่บอก
โอ้โหโหดโหดโหด
ไล่ดับทีละอันเลย
อยู่นี่ พี่เบนเห็นยัง
ไหนแวะ หายไปแล้วเหรอ
ฮะ
พี่เบนเห็นยังเมื่อกี้กระโดดให้ดูแล้ว
ยัง หรือเราตาฝาดเซอร์ซ่าอะไรบางอย่าง
ฮิฮิ ถ้าท่านเดินมาใกล้เราจะทำการคิวท่าน
ถ้าเราโดนต่อยเนี่ยแปลว่าใช่แน่ๆนั้นเราอยู่ออกห่างไปหาเชฟคนอื่นก่อนดีกว่า ยังไม่มีใครโดนกับดัก
เฮ้ย วิคิวเออ
ยังไม่มีใครโดนกับดักเราเลยอะ
เหมือนคิวจะพลาดนะ
อะไรอะ
พลาดมาก
<laughs> ว่าละว่าละ
กูเจอละ โอ้ยเนียนเหรอเนียนที่ไหนเราเนียนตรงไหนเราไปนู่นเหรอไปนู่นเหรอ
อยู่ที่
เฮ้ยแน่จริงตามเข้ามาแน่จริงตามเข้ามาดิแน่จริงตามเข้ามา
ไม่เข้า คุณวางกับดัก
เข้ามาดิ เราเห็นนะเราเห็นนะเราเห็นนะ เราเห็นนะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่เห็นจริงดิข้างหลัง
เมื่อกี้เราก็ เราเข้าไปในโซนลงแล้วมันเปลี่ยนบล็อกเหรอวะ ไม่เปลี่ยนด้วยเหรอ
ไม่เปลี่ยนด้วยนะ
ไม่เปลี่ยนเนาะ
เฮ้ยจะตายแล้วเอื้ออ้า เอื้ออุ้ยตายแล้ว
โอเค อันนี้ผมชนะ โอเคเดี๋ยวผมขอปรับเกมก่อนนะ